เอ่อกูจะแบบว่า เอาจริงเลยอ่ะ
นี่คือเราจะสังหารกันเลยเหรอ
เออเอาจริงเลยเว้ยไม่มีการแบบค่อยๆเล่นหรือสอนเล่นหรือฟื้นอะไรต่อไปแล้วเว้ย แบบมาถึงเพื่อปราบเลยอะ
เออจริงไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องกำปุ่มแล้วใช่ไหมมั่วเลย
ปราบมึงเลย เออกูมาปราบมึงเลยเว้ยฮะ
โดนดับน้ำ
ไงตัวนี้ตัวโกงไอ้เหี้ย ไอ้มึงทำไอ้เหี้ย
ปาลูกบอลเลย
part ที่แล้วมึงทำกูไว้ไอ้เหี้ย กูเอาคืน
เอ้ยโอ้ยยา
อืม ว้า อืมปาเลยอืม
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยเอ้าพ่อกูกูแหลก
เอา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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เอ้ยกูแหลกชินี่อืม
เหมือนกันเป็นเหมือนกัน เฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีต่างฝ่ายต่างเดินแบบ
เอ๊ะ วาร์ปเลย เฮ้ย อืมมาใกล้ๆอย่างนี้ไอ้ห่อโดนอ่ะ
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
อืม กูบอกแล้วมันมีการไม่มีการออมมือ
โอ้
อะไร อะไร ขาชัก เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อืม
แล้วพี่ใจเย็นๆอ่ะ
อืม ปุ๊บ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 หลบได้ โอ้
เอ้ยอย่างนี้
เอ้ยไอ เดี๋ยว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  หลบได้
เอาไม่โดน
กูโดดกูโดด
ตีสื่อฟังด้วย อ๋อ เฮ้ยอสูรตอนมันแปลงร่างมันรีนี่ด้วยเหรอรีเลือดด้วยเหรอ
ใช่ อืม เนี่ยกูมาแล้วห่อแบบกูเอาจริงมากๆกดบล็อกไงวะลืม
กด อา หนึ่งกด อา หนึ่ง
อันหนึ่งอันนี้เหรอ อ๋อโอเค เฮ้ยผิดตัว อ้อ
อือ
อ้อ
อือ
เฮ้ยจังหวะนี้
เฮ้ยเอาไปปะบอลมันยังโดนหลังอีกเหรอมันขึ้น
อืมคันนี้เขาเรียกว่า
โอ้ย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  ตีเลย
โอ้ย ไอ้เหี้ย กดกันไม่ทัน
อืมแหลกเลยเกมแหลกเลย
เฮ้ยเกมแรกก็กูเห็นลื่นๆแล้ว
อืม
แค่ภาพไม่ชัด จังหวะนี้ อื้อโดนด้วยไอสัตว์มา
ยังโดนอีกเหรอ ไอ้โดนได้ยังไงกัน
เพนกวินจักรพรรดิก่อนเลยอื้ออืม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 
ไอ้ถ้าเตะเพนกวินจักรพรรดิเอ็กซ์นี่คุณเตะจะตายเลยด้วย
เอออาชีพสลาตันระดับคอสมิก ไอ้เหี้ย อืมระเบิดด้วยไอ้เหี้ยนี่ระเบิดมอเตอร์ศูนย์ นี่ไม่ใช่ข้างขึ้นหรือข้างแรงแต่เป็นข้างมุซันเลยเว้ยเฮ้ย
อืมข้างไหนอ่ะ
ไอ้เชดนี่
อืมข้างไหนอ่ะ อืม อืมตอนนี้อยู่ข้างล่างเลย
เชย
อือ
กูให้มึงก่อนกูให้มึงก่อน
อีกสองด่านนะพี่ยังไม่ได้เนี่ยอีกสองด่านเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเลยลืมนานแล้วแต่ช่างมันเถอะปล่อยไว้งั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยด่านนี้เลยเหรอ
เออเราต้องด่านนี้ดิ
เฮียหิมะกับไฟว่ะแล้วไทจิโร่เอามาทำไมเอามาด่ากูอ่ะ
เฮ้ย คู่หูไงลูกศิษย์
เฮ้ยแต่ตอนตอนจบไทจิโร่มันมีแค่ด่ากูนะ นี่พุ่งมาแต่ไกล
อืม อืมเลงโกคูเขียวจิโร่
โอ้ยสัตว์กูกูแบบกูหลบเลยอืมมากูมั่งไอ้บ้าคอมโบ
โอ้ย
อืมไอ้บ้าคอมโบ
อ้า
จังหวะนี้เอ้ย
เฮ้ยอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะไรกันอยู่ในนี้ก็เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้อยู่ดีก็ไม่โดนเฉย
จ้ะ ทำไมกูโดนกูโดนตบเฉยอะไรวะฮะมึงโหดจังวะห่อ
อ้าว
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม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 
อ้ามันเท่เหลือเกิน
เฮ้ย เอ้ยอะไรอะไร
โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็น
โอ้โหหมัดหมัดเคี้ยงหมัดเคลี้ยง โอ้ย
อืม
พ่อขอโอกาสให้อสูรคนนี้ได้กลับใจ
อืม
เอ้ย
ไม่มีกับจงกับใจแล้ว
อ้าย
อืม
ปานเพลิงไม
ตาที่เก้าเลยโกคุ
่
อืมไปเกิดมองไว้
เอ้ย มึงตัดกูเข้าได้ไงวะ
อืม
เฮ้อ จังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยลบอ้าว
เฮ้ย
อะไรกัน ฝั่งนั้นศูนย์กลับมาได้เปลี่ยน
อะไรวะ อะไรวะ อ่า โห
รอแป๊บหายใจก่อน
อะไร มานี่
จังหวะนี้จังหวะทีเผลออืมอืม
เอ้ยห่อมึงโดนกูแน่จังหวะนี้แหละ
อืม
แบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้ท่านี้ไง
นี่เลย
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้ยมันมันไม่เหมือนในในเรื่องเหรอ
เฮ้ยมึง โอเคแพ้ กูว่านะถ้าเลโกคุมันสู้ฉลาดฉลาดแบบมึงมันอาจจะชนะก็ได้นะเว้ยแต่มันเงี่ยไปหน่อยอ่ะ
ในการ์ตูนเขาสู้เต็มที่แล้วไง
มันแลกมันแลกมันแลกเว้ย อาคาสะก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก เนี่ยอูซุยก็อูซุยอะกูให้กูให้สิบอูซุยเลย
นี่ตอนนี้ติดติดพิษเลยเนี่ย ตอนตอนนั้นเปรียบเออ
อืมอะไร อืมเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เฮ้ยเร็วกว่านี้
เฮ้ยอ๋อ
เร็วกว่านี้เออ
มันนี่คือพิเศษเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยควงไม่หยุดเลย
เร็วกว่านี้ไอ้เหี้ยเร็วกว่านี้
โอ้ยติดพิษติดพิษแป๊บนึงแป๊บนึงมันปาเสียงหรือปาระเบิดงง
เฮ้ยหลบได้
อืมอืม
เอ้ากูโดนเฉยเอ้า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 
งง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 ง เฮ้ยมันกดแรงปุ่มกดแรงเสียงดังจังเลยกดรัวๆหายใจหายใจ
อืม เฮีย หายใจ
เฮ้ยอ้า
อืมหายใจไงห่อ อืมอืมโดนโดนโดนอีกพยายามพลังตะกแตนตำข้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ย
รับไปซะกรีมัวตะกแตนตะกากาศ
โอ้ย นี่คือที่ท่าตะกแตนตันอากาศ
เออ อะไร
ทีบชอบหน้า
อะไรอะไรมึงถีบอะไร มึงถีบอะไร เชียร์หลบเลย
ขาชักอืม อืม
เอ้ยไอ้ยี่สู้เสาหลังไม่เห็นมีปัญหาตัวที่นี่มึงมีปัญหาได้ไงวะ
อ้าวเพิ่งเคยเจอเปล่า
อืมจังหวะนี้เจอกู
แต่ท่านี้มันดีว่ะไอ้ท่าขาชักเนี่ยอืม
เอ้ยอะไรวะทำไมกูแพ้เพลิงเหมือนวะ
อืม จ้า เอาไม่โดน
<laughs> จังหวะนี้แหละ
เอาฟัน
เดี๋ยวไปฟันแล้วตรงโน้น
ขาชัก
อืมฉาชักอะไรล่ะมีแต่ไฟบลัดกูเนี่ย อืมเจ็บไหมเจ็บป่ะเจ็บป่ะ
โอ้ติดพิษ ลูกพี่
<laughs> เออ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 
อืมยังไง
เอาเอา
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเฮ้อ
ขาชัก
เฮ้ย
อืม
ตัดไม่เข้า โคตรเบาบอกตรง
วางกับดักอ้อ
อืมกูเอาจริงไอ้เหี้ย
โอ้ เอาจริงกับคนแก่นะนะ
เออ อืมไอ้แก
ไม่ไม่ไอ้นี่เขาไม่แก่เว้ยเขาหัวดำ
เอ้ยรู้อะไรเออ
อืมอืมร่างนี้เขาไม่แก่เว้ยเขาหัวดำวางกับดัก
ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยจะเวลาเลือดเท่ากูแล้วมึงอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยโว้
อาจารย์
เฮ้ยเขาหลักคนนี้เขายังเอาเกมว่ะ เขายังต่อสู้กับอสูรได้อย่างนั้นเหรอ
อืมเดี๋ยวก็รู้ได้ไม่ได้เฮีย
โอ้ยโอ้ย น้ำเลย
เออ อ่าเฮียนี่
ไปวิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลยวางกับดักเลย
เฮ้ยเชี่ย
ไปเอาดิ
มาดิ มาดิ
ยืนชาร์จมานา
ไอ้เชี่ยกูเห็นนะเออ อืมเอาเอาไม่โดน
นี่เลยไอ้ใจ
<laughs> ใช่ใจ อืมหาใครอืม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 
ท่ามันเท่จังนะ
ไอ้เออ
อืมหัดใช่เหรอ มึงรู้จักขาชักเปล่า
เชี่ยไอ้เชี่ยลุงนี่มันใช้ชาชักไม่ได้โว้ย จังหวะนี้
ตายละทีนี้
ตัดเออ
อืมเตรียมตัวบ้าง
เออเออเออ โอ้ย
อืมตัวละครนอกจักรวาล
ไอ้เหี้ย
ลุงคนนี้เก่งกว่าเลโกคุยอีกอะ
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามาดิ
ไอ้สัตว์อืมกูยืนต่อยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยทำไมมันต่อยเยอะแต่มันไม่ค่อยแรงเลยเฮ้ยจังหวะนี้
อืมกูซัดนะเข้ามากูซัดนะ
รีมานาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกับดักไอ้เหี้ยกูเห็นคาตากูเลย
วางไกลขึ้นเรื่อยๆจังหวะนี้แหละ
อืม
เอ้ามันมาต่อยตัวนี้วะ
<laughs> วาร์ปได้ไอ้เหี้ย งือ
เอ้ยรู้ไม่มีท่าอื่นนอกจากวางกับดักเหรอ
หาไข่ไง อืมอืมอืมทำกูเยอะมึงอ่ะ
ลุงเลิกวางกับดักสักที
อือ อือ อืมวางกับดักกูเหรอ
อืม
เฮ้ยพ่อลาก่อน กูเอามั่งไอ้เชี่ย
แย่แล้ว
อื้อต่อยคนแก่หลังหักแน่มึง
แก่เว้ยร่างนี้ผัวเดา
อืม ตัดกระดูกไอ้เหี้ยท่าตัดกระดูก อืม ร้องเลยเหี้ยท่าตัดกระดูก
ได้เวลาเป็นตัวผู้เล่น
<laughs> เขามีโอกาส มาดิ
เฮ้ยท่านี่คืออะไรเคาน์เตอร์เหรอ
กดอะไรวะ อ๋อกดโอที่วิ่งพุ่ง โอเค
ลำ
อะไร โอ้ย
อืม
เอ้ย
อืม เปิดกระบวนท่า
โอ้ยไออ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อให้กูได้โอกาสกลับตัว
อืมอืมอืม หรือว่า เฮ้ยโทมิโอกะนี่เก่งกว่าเสาหลักอีกว่ะเป็นเสาหลักเดียวนี่
เชี่ยกูโดนลุงตบหัวแตกไปสองรอบเว้ยเพิ่งได้แต่กระดูกมันครั้งเดียว
เอ้ย อะไรเนี่ย
เกมกากไอ้เหี้ย